สวัสดีเพื่อนๆทาสแมวทุกคนนะคะ ขอเข้าชมรมด้วยคนค่ะ วันนี้เรามาเล่าที่มาของแมวส้มของเราให้ฟังนะคะ เรารับเขามาเลี้ยง2ตัว ตัวหนึ่งชื่อทาโร่ ฉลาดแสนรู้มาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่อยิปซี เงียบแต่ไม่เหงา ชอบค้นหาตลอดเวลา ทั้งวัน ไม่รู้หาอะไร ทั้ง2ตัวเป็นเพศผู้หมดเลยค่ะ มีพี่น้องคอกเดียวกัน3ตัว แต่ที่บ้านเจ้าของเดิมเขามีแมวคลอดพร้อมกัน2คอกเลย คอกละ3ตัวเป็นสีส้ม3ตัว แล้วก็สีดำ3ตัว เราละชอบแมวส้ม แล้วลูกสาวก็ชอบแมวส้ม ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะเอาน้องมาเลี้ยงแค่ตัวเดียว แต่พอวันที่ไปรับจริงๆก็กลัวเขาจะเหงา ไม่มีเพื่อนเล่นก็เลย ให้ลูกสาวโทรถามที่โรงพยาบาลสัตว์ดู คุยกับคุณหมอว่า ถ้าเราจะรับเลี้ยงแมวสักตัวหนึ่ง มันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างใช่ไหมคะ พอได้คำแนะนำมาแล้วเราก็คิดว่า ถ้าเราไหวแค่ไหนก็ นั่นแหละตามกำลังของเราเลยตัดสินใจเอามา2ตัวให้เขาได้เป็นเพื่อนกัน เล่นกัน กลัวว่าเดี๋ยวอยู่ตัวเดียวแล้วมันจะเหงา ก็เลยพาน้องไปหาหมอ รับวันนั้นแล้วก็พาไปหาหมอเลย เพราะว่าเขามีหมัด ตั้งใจจะพาไปฉีดยาหมัด แต่ว่าพอไปแล้วคุณหมอบอกว่าน้ำหนักน้องยังไม่ถึง ต้องรอให้เขาได้ 0.8 ก่อน เพราะว่าตอนนี้เขาได้น้ำหนักแค่ 0.6 ก็เลยต้องรอไปอีก รอให้เขามีน้ำหนักได้ 0.8 แล้วค่อยพาเขาไปฉีดยาเห็บ ระหว่างนี้เราก็นั่นแหละ ต้องระมัดระวังรักษาของเราไป ช่วยเขาเก็บ ช่วยเขาเช็ด เพื่อทำความสะอาด จะได้ไม่ต้องมีเพิ่มขึ้นมาอีก เราก็พยายามไม่ให้เขาไปคลุกดินคลุกอะไรให้มันแบบ ถ้าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นเห็บเป็นหมัดเพิ่มขึ้นมาอีก ระหว่างที่รอไปฉีดยาใช่ไหมคะ นั่นแหละ ก็เลยต้องดูแลกันพิเศษในช่วงนี้ แต่ว่าเราก็ให้เขาอยู่ในบริเวณที่เราจัดแบบเราเลี้ยงในห้องน้ำค่ะ เพราะว่าพื้นที่บ้านของเราไม่ได้กว้างขวางอะไรมาก ก็เลยคิดว่าเอาเขาไว้ในห้องน้ำที่เราไม่ได้ใช้แล้วมันก็เป็นพื้นที่แบบส่วนตัวให้เขานิดนึง ให้เขาอยู่ในนั้น แล้วก็เป็นการฝึกให้เขารู้จักพื้นที่ของตัวเองด้วยว่าเขาอยู่ได้ขอบเขตตรงไหนบ้าง แต่ก็เป็นการดีนะคะ พอนั่นเสร็จปุ๊บ เขาก็อยู่แต่ในบริเวณพื้นที่ที่เราจัดให้ เขาจะไม่ออกมาข้างนอกเลย เพราะว่าเวลาที่เราเปิดประตูเข้าไปเนี่ย เขาเห็นเราเขาก็จะวิ่งมาหาแต่ว่าเขาจะไม่ออกนอกประตู จนกว่าเราจะอุ้มเขาออกมาแล้วบอก เอาเขาออกมาเล่นข้างนอกได้อะไรประมาณเนี้ย มันก็ เป็นอะไรที่แบบเราก็เรียนรู้ วิถีชีวิตของเขาไปพร้อมกับเขาเลย เพราะว่าเราเองก็ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนาะไม่เคยเลี้ยงเลย แต่พอได้มาเลี้ยงแล้วก็เขาน่ารักอะ่ะ ก็คือตื่นเช้ามาเราก็ทำหน้าที่ของเราอะ เข้าไปดูเขาว่าเขาตื่นหรือยัง พอนั่นมาเห็นว่า เขาวิ่งเล่นอะไรกันแล้ว เราก็ จับเขามา เช็ดหน้าเช็ดตา เก็บอึเขาเติมทรายให้เขา แล้วก็ ให้อาหารเขา ประมาณเนี้ย วันวันหนึ่งก็คือแบบเช้ามาเราให้อาหารเม็ดเขาใช่ไหมคะ พอมื้อกลางวันเนี่ยเราก็จะให้ อาหารเปียกเขาคนละซอง มื้อเย็นก็สลับเป็นอาหารเม็ด แต่ว่า เขาน่ารัก เพราะว่า เราพยายามฝึกให้เขากินเป็นเวลา แล้วก็ เล่นเป็นเวลา นั่นแหละเขาก็จะแบบว่า รู้เหมือนกันนะ พอเวลาเห็นถ้าได้ยินเสียงเรานี่คือเราจะไปเล่นกับเขา เขาก็จะแบบ วิ่งมาเลย วิ่งมาแต่ถ้าเรา ไม่ได้เอาเขาออกมาจากห้องน้ำพื้นที่ของเขาอ่ะ เขาก็จะไม่ออก เขาก็จะเล่นกันอยู่ข้างในแล้วเล่นกับเราอยู่ ในพื้นที่ของเขา เขาวิ่งเล่นสนุกสนานของเขา เราไปเล่นกับเขา เขาก็มาเล่นกับเรา มันเป็นอะไรที่แบบว่า คือแบบบ้านเราไม่มีเด็กเนาะ พอมีแมวแล้วมันก็เหมือนกับมีเด็กสักคนหนึ่งอยู่ด้วยอะไรประมาณเนี้ย ชวนพูดชวนคุยนู่นนี่นั่น โอ้ แบบ มันก็ทำให้เราหลง ไปได้ชั่วขณะแล้วแบบว่าเหมือนกับ เราอยากเล่นกับเขาเรื่อยๆอ่ะ